หาเงินหนึ่งแสนบาทในหนึ่งปี อี พี หนึ่ง เริ่ม หลังจากนะผมที่ผมได้ไปเจอคลิปนะผมในหลายๆคลิปนะผมที่เขาบอกว่าหาเงินหนึ่งล้านบาทในหนึ่งปี หาเงินหนึ่งแสนบาทในหนึ่งปีนะผม เดี๋ยววันนี้นะผมผมก็จะมาทำคลิปหาเงินหนึ่งแสนบาทในหนึ่งปีนะผม อันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับผม คือผมอะครับก็น่าจะไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะ เพราะผมมีช่อง YouTube ของตัวเองนะผม ช่อง YouTube ช่อง TikTok นะผมเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะผมมีผู้ติดตามนะผม แต่ก็ไม่ได้สร้างรายได้มากขนาดนั้นนะผม เพราะว่าช่องผมทำเกี่ยวกับเกมนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาทำอะไรใหม่ๆนะผม เพื่อที่เราจะหาเงินกับมันได้เยอะขึ้นนะครับผม ผมก็ได้ไปศึกษานะผมมาว่าเราต้องแบบทำคลิปรีวิว แล้วก็ทำเป็นอะไรนะเขาเรียกอ่าแปะเป็นแบบเหมือนแบบนายหน้านะผม นายหน้าขายของอะไรประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะครับผม ในการที่หาเขาเรียกเงินหนึ่งแสนบาทในหนึ่งปีนะผม วันนี้นะผมเป็นวันที่สามสิบเมษายนนะผม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะผม โอ้ไม่ใช่ สองพันยี่สิบห้านะผม ขั้นตอนแรกนะผม ที่ก่อนที่เราจะไปหาเงินเนี่ยผม ผมก็จะอย่างแรกเลยก็คือแม่งเก็บห้องก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้คือรกมากนะครับผม อืม เดี๋ยวเรามาเก็บห้องจัด น่าจะจัดทุกอย่างใหม่หมดอะ ทุกอย่างใหม่หมดเพื่อที่จะได้มีที่รีวิวของนะครับผม แล้วก็ อ่า ที่เล่นเกมนะครับผม เกมเราก็จะทำให้มันคลิปมันจะพรีเมียมขึ้นนะครับผม เพื่อที่เราจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น แล้วก็เพื่อที่ อ่า เราจะมีความมั่นมั่งคงมั่งคั่งยั่งยืนมากขึ้นนะครับผม เพราะว่าที่ผมอยากทำรีวิวของนะ เพราะว่าของผมเยอะมากเลย นี่ ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อก หมวกบลูทูธนะ เออ แล้วก็จะเป็นนี่เห็นไหม พวกของที่ผมซื้อมา พวกกล้อง ดี เจ อง ดี เจ ไอ นะครับ พวก อ่า บลูทูธ บลูทูธ ไมค์บลูทูธ อะไรประมาณนี้ สำหรับใครที่แบบอยากทำช่องหรืออยากสตรีมหรืออยากทำคลิปอะไรประมาณนี้ ผมจะได้แบบบอกด้วยนะผม เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะ เรามาเก็บห้องกันก่อนนะสำหรับบางคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมการหาเงินเกี่ยวอะไรกับเก็บห้องนะครับ คือผมได้ไปอ่านนะครับผม อ่านหนังสือนะครับผมเกี่ยวกับ อ่า สมองเงินล้านนะครับผมมา เขาบอกว่าการที่เรานะครับผมจะอยากได้สิ่งไหนนะครับผม หรืออยากมีอะไรอะไร หมายถึงมีของอะไรประมาณนี้นะครับ อยากมีอะไรของตัวเอง หรืออยากมีบ้านมีรถอะไรประมาณนี้นะครับผม เราต้องมีหรือเราต้อง อ่า มีจิตใต้สำนึกนะครับผมที่ อันแรงกล้านะที่ผมอ่านมานะมีจิตใต้สำนึกอันแรงกล้าที่เราอยากจะมีมันนะผมผมนะครับก็อยากมีชีวิตที่ดีนะผมแบบมีห้องที่ดูดีที่ไม่รกนะผมมีห้องที่สะอาดนะผมแล้วก็มีแบบไลฟ์สไตล์ที่แบบดูดีนะครับผมมีหุ่นที่ดีมีอะไรที่ดีนะครับเขาบอกว่าเราต้องเปลี่ยนมาจากจิตใต้สำนึกหรือสิ่งที่อยู่ลึกลงไปนะผมนอกจากอ่าสิ่งที่เราจับต้องได้นะผมเราก็ต้องเปลี่ยนสิ่งที่จับต้องไม่ได้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมเราไปกันต่อครับสำหรับนะผมคลิปแรกนะผมที่ผมจะทำก็ผมก็จะรีวิวนะครับเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรวะดีนะผมยังเก็บของมันไว้นะมันคือ iPad นะครับผม B-Max หรือเปล่านะครับผมนี่กล่อง iPad B-Max นะผมคือตัวนี้ผมซื้อมานะครับผมก็มันใช้ดีนะผมดีที่ผมเก็บของไว้นะผมเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปรีวิวเจ้า B-Max นะผมแล้วก็จะเอาเป็นแบบแปะลิงก์นะครับผมไว้เพื่อใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะราคาถูกมากครับเจ้าตัวนี้ผมซื้อมาตอนนั้นส่วนลดก็อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมราคาจริงมันก็ แปดพัน นะตอนนั้นนะครับผม อี พี แรกนะผมเราก็จะเริ่มจากเจ้าตัวรีวิวนะครับผมอ่าเจ้าตัว iPad นะครับผมเจ้าตัว B-Max ตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปถ่ายรูปกันนะครับผมนี่ครับตัวนี้ผมก็ได้คลิปแรกนะผมในวันนี้นะผมผมก็ได้ไอตัวนี้ไป <laughs> รีวิวเจ้าตัวนี้ iPad ไปนะผมบอกเลยตัวนี้ดีนะผมอ่าผมว่าการที่นะผมเราผมก็จะทำคลิปในช่องลงช่องเป็นหลายๆแนวนะผมเพื่อที่เราจะได้ไปถึงเป้าหมายเรานะผมคือ หนึ่งแสน บาทในหนึ่งปีนะผมเดี๋ยวเราจะอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะผมว่า อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้านะผมเราจะทำอะไรกันบ้างนะผมแล้วเราจะแล้วเราได้ยอดเงินเท่าไหร่แล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับเก็บเงินหนึ่งแสนภายในหนึ่งปี